สวัสดีครับ อันนี้เราก็มาพบกับ ช่วงพิเศษนะครับ กับ Dhamma Baramee นะ วันนี้เราก็มาเปิดดูไพ่ Random กันนะครับ ว่าวันนี้ แอดมินนะครับก็มีหัวข้อหนึ่งมาตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็มาลองเปิดไพ่ดูว่าหัวข้อที่แอดมินจะพูดนี้ก็คือว่า เรื่องที่ดีมากๆนะครับ หลังจากที่เราเนี่ย เจอเรื่องแย่ๆมาเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในจากนี้ไปเนี่ยนะเราจะเราจะเจออะไรบ้างในเรื่องของดีๆเลยหลังจากที่ ทุกๆท่านนะครับที่มาเห็นคลิปนี้นะชีวิตเจอเรื่องย่ำแย่ตกงาน เงินเดือนไม่ขึ้นแฟน ทิ้งอกหักนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากนี้เนี่ยหลังจากเราเจอเรื่องแย่ๆเนี่ย เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับเราจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับนะเดี๋ยวแอดมินจะเปิดไพ่หยิบไพ่ขึ้นมาสามใบนะครับขอให้โชคดีนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับดู รับฟังอยู่ พูดไปลิ้นพันไป มาดูกันนะครับเรื่องดีๆ ที่จะเกิดกับตัวของท่านจะมีเรื่องอะไรเข้ามาในช่วงนี้บ้างนะ ขอให้โชคดีนะครับก็ก่อนแอดมินจะเปิดไพ่ขึ้นมานะครับก็ขออวยพรนะครับให้ผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ ขอเจอแต่เรื่องที่ดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับทั้งโชคลาภการงานการเงินและความรักที่ดีนะครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่ตัวท่านเนี่ยเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะเนี่ยจากเนี้ย เรื่องที่ดีมากๆจะเข้ามาถึงตัวท่านน่ะจะมีเรื่องอะไรบ้างนะเรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับ เรื่องดีๆที่จะมาถึงตัวท่านเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะไพ่ใบแรกที่แอดมินเลือกมานะครับคือไพ่ ไพ่อ่าในรูปนะครับเราจะดูว่าเป็นไพ่ของอ่า การแต่งงานนะผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วก็มีการสวมแหวนมั่นกันของคู่บ่าวสาวนะครับตรงนี้เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับสำหรับใครหลายๆคนแอดมินบอกเลยว่าสำหรับคนที่ยังโสดอยู่อ่าขอเรื่องความรักแล้วกันนะโสดอยู่แล้วก็ อ่าคนที่มีแฟนแล้วสำหรับอ่าใช้คนที่มีแฟนแล้วกันนะครับคนที่มีแฟนที่คบหาดูใจกันมานานๆนะครับในช่วงนี้นะ ก็อาจจะมีข่าวดีกันนะครับเช่นนะการวางแผนเรื่องของการใช้ชีวิตการแต่งงานในอนาคตนะครับมีแฟนเนี่ยคบกันนะครับความสัมพันธ์ก็เหมือนแบบ คบหาดูใจกันไปอยู่แต่ตอนนี้นะครับคุณอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นสำหรับคนรักคุณทั้งสองเช่นจากอาเป็นแค่แฟนกันเหมือนแบบกึ่งแฟนกึ่งเพื่อนเนี่ยพัฒนาเป็นแฟนเต็มตัวแล้วอาจจะมีเรื่องของการขยับขยายหรือย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีการวางแผนวางอนาคตถึงเรื่องการแต่งงานการมั่นหมายกันในเร็วๆนี้นะนี่ก็เป็นข่าวดีนะครับส่วนอีกกรณีนึงสำหรับคนโสดนะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับไพ่ของงานมั่นจางจังรูปนะที่เป็นคู่ของบ่าวสาวกำลังมั่นหมายกันเนี่ย ตัวของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษก็ดีหรือคุณสุภาพสตรีก็ดีในเดือนนี้นะเออไม่ใช่พูดผิดติดในช่วงนี้นะครับไปที่ไม่เห็นตรงเนี้ยนะตัวคุณนะครับมีโอกาสจะพบเจอนะครับเนื้อคู่หรือคนที่คุณถูกอกถูกใจได้นะครับทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนะคอยสังเกตในช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่คุณมาดูคลิปนี้เอานะ เมื่อกี้พูดผิดนะเป็นเดือนนะแอดมินชอบติดดูตามเดือนเดือนอ่ะก็เป็นช่วงนี้นะครับคอยดูว่าจะมีเรื่องความรักเข้ามาให้คุณชุ่มอกชุ่มใจชุ่มชื่นใจไหมนะครับสำหรับคนโสดที่เจอคนถูกใจและสำหรับว่า คนที่มีแฟนแล้วแล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นมั่นหมายการแต่งงานแต่งงานแต่งการกันนะก็เป็นไปได้นะครับในช่วงนี้คอยสังเกตตัวเองดูให้ดีนะ เรามาดูกันต่อในไพ่ใบที่สองสิ่งดีๆจะมีเรื่องอะไรอีกเข้ามาสู่ตัวคุณนะครับไพ่ใบที่สองคือไพ่ เรื่องดีๆนะขอให้โชคดีนะครับ ไพ่ใบที่สองเดี๋ยวเป็นไพ่ของเราจะเห็นว่านะครับ เป็นภาพของคุณสุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะครับกำลังจะใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ในบวรพระพุทธศาสนาใช่ไหมแล้วก็จะมีอ่า คุณพี่ท่านหนึ่งอ่ะคุณคุณคุณน้าคุณป้าก็ได้นะครับกำลังโมทนาสาธุอยู่นะครับตอนนี้เขาเรียกว่าแอดมินจะบอกว่าตรงนี้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่เกี่ยวกับบุญกุศลตรงนี้มันจะบ่งบอกว่าผลทานผลแห่งบุญกุศลคุณงามความดีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ตัวของท่านนะได้เคยทำเอาไว้ในการก่อนในอดีตชาติก็ดีหรือในการก่อนก็ดีก่อนมาถึงณปัจจุบันที่แอดมินจะมาเปิดไพ่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าผลแห่งทานตรงนี้มันส่งผลนะครับให้คุณนะจะมีโอกาสที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะครับโชคลาภทางด้านการเงินนะโชคลาภนี้ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเรื่องของการ ไป ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรนี้ไม่ใช่มันอาจจะเป็นเรื่องของการงานของท่านนะครับที่มันจะมีการเจริญเติบโตขึ้นการงานธุรกิจของท่านนะที่สามารถ พัฒนาขยับขยายไปได้มากขึ้นนะครับในช่วงนี้เลยนะมันจะมีเข้ามาเป็นผลจากทานที่คุณได้ทำเอาไว้หรือเป็นผลจากการที่คุณเนี่ยได้สนับสนุนให้คนดีๆนะครับได้ทำสิ่งดีๆที่เขาได้ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันเป็นไปได้หมดจากรูปนะคุณจะมีโอกาสนะครับสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับการเงินจะมีเงินมีทองไหลมาเทมาในช่วงนี้นะโดยทันโดยที่ตัวคุณเนี่ยไม่ทันได้คิดได้ฝันเอาไว้นะมันจะมีเหตุการณ์นี้เข้ามานะครับการงานอาจจะเจริญเติบโตมีความรุ่งเรืองหรือคุณเนี่ยอาจจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อลอตเตอรี่ขึ้นมาสักใบสองใบอาจจะถูก เงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะแต่เรื่องหวยเรื่องอะไรเนี่ยแอดมินขอเตือนก่อนว่าเราเล่นก็เล่นแค่พอประมาณนะครับอย่าไปเล่นแบบหักโหมอะไรมากแค่บอกว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของในการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนิดหน่อยก็เอาพอแล้วถือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟเข้ามานะครับตรงนี้นะ เรามาดูใบที่สามกันนะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณต่อจากนี้จะมีอะไรอีกนะใบที่สามนะครับ เรื่องดีๆเลยนะใบสุดท้ายแล้ว ใบที่สามโอ้อันนี้ <laughs> สิบแปดบวกไพ่สิบแปดบวกนิดนึงใบที่สามเราจะเห็นว่านะครับ ก็จะเป็นภาพของอ่า อ่าชายหนุ่มหญิงสาวนะครับกำลังเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ากำลังแบบมีปฏิสัมพันธ์กันเขาเรียกว่ากำลังพอดรักกันแล้วกันนะจากรูปแอดมินก็ไม่ต้องบรรยายเลยมากแล้วเอาตามรูปแล้วกันนะครับเขาเรียกว่า ใบแรกนี้มันก็คือความรักนะแต่ใบนี้เขาเรียกกันนะครับความสัมพันธ์นะครับมันมีการพัฒนาถึงจุดสูงสุดเช่นอ่า มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันต่อคนที่คุณรักอีกนัยยะเนี่ยตรงนี้ไพ่ใบนี้มันสื่อที่ว่านะครับเขาเรียกว่า อ่าสิ่งแย่ๆที่มันเคยผ่านไปในชีวิตเนี่ยตรงนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเช่นความสัมพันธ์ที่มันมันมันย่ำแย่ที่มันไม่ดีทำให้คุณรู้สึก เสียอกเสียใจผิดหวังเนี่ยหรือคนรักเก่าที่เคยเลิกลาหย่าร้างไปนะครับอาจจะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่แบบ จำเป็นต้องให้คุณและเขาเนี่ยต่างต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กันเนี่ย จะจะมีการกลับมาคืนดีกันฟังแอดมินนะจะมีการกลับมาคืนดีและมีการสานความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมตามภาพใบนี้นะครับนะก็เรทนิดนึงนะอันนี้มันเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นไพ่เกี่ยวกับ ไพ่สถานการณ์ไพ่เหตุการณ์เขาจะวาดไปตามนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดีนะครับคนรักเก่าของคุณนะที่เคยเลิกลากันไปเคยจบกันไปนะครับอาจจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจมาคืนดีกันในในสถานการณ์หนึ่งและ อีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่านะครับมันคุณอ่าอันนี้อันนี้มองไม่เกี่ยวกับความรักนะเราจะมองในเรื่องของโชคลาภแล้วเรื่องของเงินทองนะครับเขาเรียกว่า และในช่วงนี้นะครับคุณจากไพ่ใบนี้นะคุณอาจจะมีเขาเรียกว่ามีเอ่อมีโชคมีลาภนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับด้านด้านเอ่อด้านการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าจากเพศตรงข้าม จากเพศตรงข้ามเนี่ยมาคอยเกี่ยวกับเรื่องแบบช่วย support คุณช่วยเหลือคุณช่วยผลักดันคุณเกี่ยวกับด้านสถานภาพสถานภาพทางการเงินจากนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่แอดมินพูดเอาไว้นะครับนี่ก็เป็นไพ่นะครับทั้งสามใบนะครับกับไพ่เหตุการณ์ที่แอดมินได้ตั้งไว้ว่าเรื่องดีๆหลังจากที่คุณเจอเรื่องแย่ๆเนี่ย จะ มีอะไรมาบ้างก็ เป็นไปตามที่แอดมินได้กล่าวเอาไว้ตามนี้นะครับนะสิ่งดีๆนะครับกำลังส่งผลให้แก่คุณนะจากที่คุณได้ทำเอาไว้ก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรมากนะครับความสัมพันธ์ก็เริ่มดีขึ้นความรัก ความรักก็เริ่มดีการงานก็เริ่มดีเริ่มมีโชคมีลาภเข้ามานะครับแอดมินก็ ขอให้คุณโชคดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเดี๋ยวคราวต่อไปเนี่ยแอดมินจะมีไพ่เอ่อมีหัวข้อใดๆตั้งขึ้นมานะครับอาจจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการงานความรักหรือ เรื่องโดยสังคมโดยรวมก็ได้ถือว่าเป็นการบอกกล่าวเป็นการเตือนแก่ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เนื่องจากทางเรา Dhamma Baramee นะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ ประคำจักรพรรดิ ร้อยแปด เม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก เก้า พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจ Dhamma Baramee ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ